ดีค่ะ สวัสดียามค่ำๆจ้า เนี่ย มืดตึ๊ดตื้อจนบ่เห็นอีหยัง ประมาณตอนสองทุ่มครึ่งแล้วเนาะแม่เนาะสองทุ่มครึ่งจ้ะ มาล้างหอมแม่เพิ่นล้างแต่โดนๆมันจะพันแล้วอยู่ ตั้งแต่หกโมงพุ่น <laughs> บ่ทันแล้วสองชั่วโมงผ่านไปนี่ตัวพันล้างหอมเฮาหอมงามๆเลยจ้านี่ หอมหอมแบงจ้ะ เดี๋ยวออยจะพาเบิ่งตัวล้างแล้ว นี่จ้ะ หอมแบง กำลังมีหัวจ้ะ แม่สวัสดีค่ะแม่
สวัสดีค่ะ สวัสดียามมื้อคืนเด้อจ้า ล้างหอมพี่น้อง ดึกก็บ่ได้นอน
ดึกก็บ่ได้นอน ล้างหอมกับอันนั้นจ้ะพุ่นอ้อยบ่ทันได้นับค่าอยู่จ้ะว่าสินับค่าเบิ่งค่าเฮาแบบหลายเลยจ้ะเบิ่งนี่ข่าอ่อนข่าแดงเกษตรเนาะเฮาเนาะจ้ะ กล่องคือบ่โฟกัสบ่ได้เซ็ตกล่องบ่ เบิ่งเลยจ้ะ กองจูนพูนเลย นี่พวกนี้อ้อยกำลังสิคัดข่านะจ้ะคัดลำใหญ่ลำน้อย เบิ่งปลูกมะม่วงดองเฮา ปลูกมะม่วงดองดองไว้กินเนาะจ้ะ ยามบ่มีบักม่วงกิน เดี๋ยวเฮามานับค่ากันจ้าว่าค่าเบิดนี่เฮาสิได้ ค่าเบิดนี่เฮาสิได้หลายปานใดจ้ะว่าสิได้จักร้อย สินับใส่กระสอบให้ลูกค้านะจ้ะผู้ใดเพิ่นสิเอาไปปอกเอง เฮาก็เลือกเอาลำใหญ่ๆให้เพิ่น มานับค่ากันต่อจ้า มานับค่า แยกพร้อมเด้จ้ะตัวใดตัว ตัวตัวใหญ่ตัวน้อย ตัวใดตัวสูงตัวน้อย ตัวใดมีหัว นับใส่กระสอบลูกค้า บ่ต้องนับนำเขาเธอบ่ต้องนับนำเขาเขาสินับเอง เขาสิเลือกเอาเอง
อ๋อ เดี๋ยวออกไป
ก็คิวอันอันนั้นให้เลือกให้เจ้าก็นับ
เออนี่
บ่ต้องเฮ็ดเอง
ตั้ง
โอ้ยมันบ่แล้วง่าย
ตั้งไว้เลยไหม
เจ้า
โต๊ะแห่งดี
โอ้ย
อืมกูนั่งกินสมอ่างหนาถือเลย เลือกหมดว่าเลือก
<laughs> เอามีหัวอยู่สุดนี่ แต่ว่า เอามาเอามีหัวกูสุดเทืออยู่ ทุกเทือมันเขามีหัว สุดนี้ค่างามพอ เมื่อไรจะค่าเฮา ค่าอ่อนงามๆเลยจ้ะ บ่แก่ได้จ้ะนี่เอาแค่ใบสองใบ พวกใบพวกใดมีใบที่สามเขาบ่เอาเลยจ้ะ นี่ ลำคาเฮาจ้ะ งอใหญ่ๆเลยพวกใดนอหน่อยนอบ่ยาวเฮาก็บ่เอาให้ลูกค้านะจ้ะ ตัวนี้ลูกค้าสั่งเป็นลำ นับจักสี่ห้าร้อยลำแม่ป้อมร้อยหนึ่งโอ้ร้อยห้าสิบลำ มันเหลือก็หาจังให้มีตื้อบอกจะเอาผู้ใดจะเอาแน่ ไอ้ฟ้าจังถามเราเพราะเสาบ่หาเราบ่ได้สั่ง ก็สิว่าเสานี้คือบ่ไว้ให้ใช่ป่ะบ่หมายว่าจังเรามาจังถามเรา บอกซั่นแม่ป้าก็สิบอกตัวแม่ป้ามีเบอร์เราอยู่เราก็โทรหาแม่ป้าตัวไอ้ฟ้า มีตื้อผู้หนึ่ง เขาเอาเบอร์กันไว้อยู่ ผู้ใดแม่ป้อมเนี่ยเราสั่งไว้เราก็เอาให้แล้วก่อนหมู่ผู้ใดตัวใดบ่ทันสั่ง ขายโลด เราบ่ทันมาง่าย คัน แม่ตื้อกับไปฝากบ่ทันมาง่ายแม่ป้าบ่สั่งไว้ให้เราเราก็ขายโลด คนมาถามอยู่เด้แม่แม่ผู้อยู่ แม่เลาขายปลาขายขี้หนูเราถาม เราอยู่แถวแม่เอื้อยฟ้าน่ะเราถามว่า ค่ามีคนเอาแล้วบ่เสาหั้น อันนี้เราสิเอาไปขายตลาดนัดเนาะจ้ะมื้ออื่นเรามีตลาดนัด ขายของตลาดนัดขายผักจ้า คือเก่าล่ะ ขายผักคือเก่า
คือน้องยังไม่กลับมาเลยค่ะ ทีนี้คนทางบ้านเนี่ยคุณป้าเองก็ร้อนใจก็เลยโทรศัพท์ไปหา ติดต่อไม่ได้เลยนะ ตอนแรกก็คิดว่าสงสัยเขาจะนอนบ้านเพื่อนมั้ง
เดี๋ยวมื้อหน้าออยสิถ่ายอัปเดต อัปเดตขอบงัวเนาะจ้ะขอบงัวเฮาเฮ็ดได้ครึ่งทางแล้วจ้า เดี๋ยวออยสิถ่ายให้เบิ่ง บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งจักเทื่อ อ้ายตั้งแต่อ้ายเริ่มเฮ็ดเนาะจ้ะตั้งแต่เพิ่นอ้ายตั้งเสา เดี๋ยวนี้กำลังสิ อันนั้นเสื่อมโครงหลังคาเนาะจ้ะ เดี๋ยวมื้อหน้าออยสิถ่ายให้เบิ่งจ้ะ เอามาอายใส่กล่องเสย ขาดอีหลี
บ่เปรี้ยวเลยนะมันอย่างเดียว
มันเลย เดี๋ยวนี้มัน มันของเป็น
มันม่วงป่าลั่นวาย
อืม
ม่วงเขียวเสวย
อ๋อ
คล้ายๆกันกับปลาลั่นน่ะแหละแต่ว่ามัน แต่ว่ายามมันบ่ทันเข้าแก่นส้มยังมีส้ม ปลาลั่นเราสิบ่ส้ม ตัวนี้เขียวเสวย เอามาปลูกอยู่จักต้นปลาแซ่บเดะ มันได้กินอยู่เดะ เอาไปปลูกอีกอยู่ ขอบไร่เจ้อยู่ ขอบแดน หม้องรั้ว
ได้ปลูกมัน
ปลูกบักม่วง ปลูกอันนั้น
มันจะยื้อไปหาเขา
บ่ เราก็อย่าปลูกใกล้แหล้วเนาะ ใส่กระสอบให้ลูกค้า เดี๋ยวเราไปพ้อกันตอนออยเก็บใส่กระสอบเลยจ้าว่าสิได้จักร้อยจ้า มาจ้า มานับค่าใส่กระสอบกันจ้า
ห้าทุ่มนี่แล้วบ่แล้วพี่น้อง
<laughs> แม่ก็ล้างหอมพันแล้วอยู่จ้าปานนี่ สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบที่สี่ทุ่มแล้วบ่ทันได้ล้างหอมแล้วอยู่
อุ๊ย บ่ทันได้แล้วเด้อนี่ลกมาบ่ทันแล้วอยู่
เอาอีหลีเด้อแม่นี่ที่สี่ทุ่มแล้วอยู่นี่
อ้าโถบ่ได้นอนหรอก
หมดกัดมันบ่คือคัน นี่จ้าซุ่มนี่ของเฮาเลือกไว้แล้วจ้านี่กองฟังนั่นนี่เฮาคัดแยกออกไปจ้ะ คัดแยกออกลำน้อยมัน เดี๋ยวเฮามานับกันเลยจ้ะบัดนี้
หอมล้างยากเด้อจ้าบัดนี้
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ ยี่สิบ
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ สี่สิบ เบิ่งขาเฮางามงาม หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ ห้าสิบ หนึ่งสอง หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หกสิบ มดกัดหนูบ่คือคันเหรอวะ สี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก สิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบ สามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่ สามห้า หกสามเจ็ด แปดสามเก้าสี่สิบ สี่เอ็ดสี่สองสี่สาม สี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ ห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ด หกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกเจ็ดหกแปดหกเก้าเจ็ดสิบเจ็ดเอ็ด เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดเจ็ดเก้าแปด แปดเอ็ดแปดสองแปดสามแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ด แปดแปดแปดเก้าเก้า
นี่จ้ะข่าของเรา นับเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ได้ทั้งหมด ห้าร้อยห้าสิบลำจ้า แต่ว่าตัวนี้กระสอบละร้อยได้จ้ะนี่ พวกเลี้ยงอยู่นี่กระสอบละร้อย สี่ร้อยลำ ตัวพี่อีกสอบหนึ่งจ้ะ สอบนี้นี่ร้อยห้าสิบลำ เพิ่นสั่งไว้นะจ้ะ ร้อยสี่สิบลำ แล้วมื้อนี้เราก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องครอบครัวคนทำฟาร์มแหน่เด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจทุกการติดตามรับชมจ้า ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย นี่ค่ะต้องเฮาสิปอกจ้ะ บักหลายเลยคือกัน ปอกมัดเนาะจ้ะ